ลูกเสือหนุ่มและเพื่อนสาวกำลังวิ่งหนีซอมบี้มาที่สถานีตำรวจ แต่เมื่อมาถึงก็พบว่าทุกคนได้หนีอพยพไปกันหมดแล้ว พวกเขาที่ทำอะไรไม่ถูก เลยรีบวิ่งเข้าไปในโรงพัก ลูกเสือหนุ่มก็พยายามล็อกประตูแต่ประตูมันก็ดันล็อกไม่ได้ หญิงสาวเลยใช้ความฉลาด ไปเอาขาธงชาติมาล็อกที่ประตูไว้ เมื่อพวกเขาวิ่งหนีเข้ามาในโรงพัก แต่ก็ต้องมาเจอตำรวจซอมบี้ที่อยู่ในนี้ พวกเขาพยายามต่อสู้ ด้วยการเปิดถังดับเพลิงพ่นใส่หน้า แล้วก็ตามด้วยขวานผ่าตรงกลางหัว แต่ยังไม่ทันจะหายเหนื่อย ซอมบี้ข้างนอกก็พังประตูเข้ามาได้ พวกเขาก็รีบวิ่งหนีไปทางด้านหลังโรงพัก เมื่อมาถึงสุดทาง ก็พากันรีบวิ่งเข้าไปในห้องขังแทน ความซวยก็มาถึง พวกเขาทั้งหมดก็ได้ขังตัวเองไว้ในห้องขัง โดยมีซอมบี้หลายตัว ล้อมพวกเขาเอาไว้จากด้านนอก เวลาผ่านไปอยู่ๆพวกซอมบี้ก็พากันเดินออกไปข้างนอก พวกเขาเลยคิดหาวิธีเอากุญแจที่อยู่ข้างนอกมาไขประตู โดยการเอาถุงยางมาทำเป็นเชือกแล้วมัดกับไม้ถูพื้นเพื่อขว้างไปโดนกุญแจ แต่โชคเข้าข้างเพื่อนอีกคนมาช่วยเปิดประตูได้ทัน